พ่อเอกหนังหรือโนราเข้ามาด้วย ต่างมุ่งหวังจะอำนวยช่วยกันเสริม ด้วยคุณพ่อศิษย์โนรามาแต่เดิม ฉากแรกเริ่มเปรมไสนาวชื่อเช่าดัง ท่านรำดีละรำคล่องนะคุณพ่อนะ 12 ท่า จนพ่อเปรมมโนราท่านตั้งใจหวัง แต่เปรมโพได้มาลับดับชีวัน พ่อเอกยังดิ้นสู้จนรู้ทาง ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ไว้หลายคณะ จวบจนมาเห็นแจ้งพบแสงสว่าง คุณตาจอบสอนให้ได้รู้ทาง ขอยึดค้างเปลี่ยนลีลา แม่เออหน้าเวที แม่ฉันเออ หัตถ์ทั้งสองละประคองขึ้นไว้
ประคองขึ้นไว้
ว่าทั้งสองน้องประคองขึ้นไว้
ว่าทั้งสองยกประคองขึ้นไว้
ทั้งหญิง
หญิงชายทั้งด้านซ้ายด้านขวา
ผมว่ายาว่ายายมาแลผมนายนี่โนรา
ว่ายายายแลผมนายโนรา
ผิดพลั้งหลังหน้าเมตตาเอ็นดู
ว่าหลังหน้า
ช่วยยกช่วยชู
ว่าลูกน้อง
กับผมนายโนรา
ว่าน้องเออ เอ็นดู
ผมนายโนรา